โอ้ดูนะคะ คนเยอะมาก
Mange minutter det tok.
คนเยอะมากนะคะ ดูนะคะ ขนาดวันอาทิตย์
Ni minutter tok dem alle stoppene.
ดูนะคะ ดูคิวยาวเลยนะคะ ขึ้นรถไฟนะคะ ยาวไปถึงนี่เลยนะคะ คือมันเป็น popular มากนะคะหมายถึงว่าคนเขาเออชอบมากนะคะ ที่จะไปจุดชมวิว มันเป็นเมืองขึ้นชื่อของบาริเกนนะคะ ถ้าใครมาบาริเกนต้องไปที่จุดชมวิวนะคะ โอ้คิวยาวออกนอกประตูเลยดีที่พี่ดามาเช้าหน่อยนะคะ วันนี้เห็นไหมคะ ยาวมากค่ะ คนเยอะมาก ก็มาดูกันคลิปหน้านะคะว่าพี่ดาจะ เออเอ่อทำจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ นี่นะคะดูนะคิวยาวเลยค่ะ ดีนะที่พี่ดาไม่มาตอนนี้ พี่ดาตอนนี้กลับแล้วนะคะ กลับจากจุดชมวิวนะคะ โอ้โห นี่คิวยาวออกมานี่เลยนะคะ ข้างนอกเลย นี่พี่ดาออกมาจากรถไฟแล้วนะคะ รถไฟที่จะขึ้นไปจุดชมวิวดีที่พี่ดามาดีนะคะ ที่พี่ดามาเช้านะคะ เพราะว่าสามีบอกอาจจะมีคนเยอะก็จริงเลยค่ะ ดูนะคะ ดูคิวยาวออกมานี่เลยนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย ทางขึ้นไปรถไฟนะคะ คิวยาวออกมานี่เลยนะคะ นี่เห็นไหมถ้าเดินขึ้นไปก็เดินขึ้นไปได้ค่ะ เดินไปเลยค่ะ แต่ไม่ไหวอะค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอต่อกันคลิปหน้านะคะ ว่าพี่ดาจะไปพาไปเที่ยวไหนนะคะ สวัสดีค่ะ